แล้วตรงนี้คือแชมป์ มาก็ไม่คิดว่าจะน่าน่าจะเป็นแชมป์นะ
ใช่ มาได้ยังไงนั่งรถมาค่ะ
เออเอาตัวรอดมาทุนอยู่แล้วแต่เป็นแชมป์ไปแล้ว
ไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจงมั่นใจในตัวเอง เชียร์การ์ตูน ชื่อการ์ตูนเพราะอะไรอ่ะ เป็นคนชอบการ์ตูนเหรอ
ก็ ไม่ค่ะ
อยู่นะ
ค่ะ
พูดชื่อการ์ตูนออกมา ต้องเป็นตัวการ์ตูนจริงๆนะ
ค่ะ
เออไม่ใช่เป็นปุ๊บแล้วก็มาทำเป็นตัวการ์ตูนเป็นการ์ตูนจริงๆที่มันเป็นตัวการ์ตูนจริงๆนะโอเคถ่วงเวลามากไปแล้วนะโอเคนะหนึ่งนาทีเริ่ม
ค่ะ
ใครก็ได้
ซิมบ้าค่ะ
ได้
มูฟาซ่าค่ะ
อ้าวสองแล้ว
ทีโมนค่ะ
สามแล้ว
พุมบ้าค่ะ
สี่แล้ว
ลีโอ
ห้าแล้ว
ทูสเลตค่ะ
โอ้โหเต็มไปหมดแล้วหกแล้ว
มิกกี้เมาส์ค่ะ
เอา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 มามาเดี๋ยวห้าห้าห้าเอาใครก็ได้
โดเรมอนค่ะ
เออหก
คิโมค่ะ
ไปยัง
ยังค่ะ
อ่ะยังนะได้ได้มาเท่าไหร่แล้ว
ทอมค่ะ
เท่าไหร่แล้วสิบแล้วอีกครึ่งหนึ่งเร็วทุกคนก็ได้คนอื่นก็ได้เร็ว
หมีภูค่ะ
สีโพอ่ะสิบเอ็ดแล้วเร็ว
ชบาแก้วค่ะ
อ้าวสิบสองเหลือแปดเหลือแปด
อะไรขึ้นมาก่อนขึ้นมาดิ
อีอค่ะ
อ้าวมาเหลือเจ็ดอ้าวเจ็ดได้เหลือหก
โดนัลด์ดักค่ะ
อ้าวอ้าวได้ได้ได้มาแล้วเหลือห้าตัว
เอาไปไปไป แล้ว
มาริโอ
อ่าได้ไหมไม่ได้
เดี๋ยวโยชิค่ะ
โยชิอ้าวได้
มาริโอมาริโอ
ได้ไหมได้ไหม ได้ได้ไหม ได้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 เร็วเร็วเหลือสี่ตัว
หนูหิน
โนหินได้ไหม เออเขาเป็นตัวนั้นแล้วมาทำกันเออคุปปี้มาแล้วจะเป็นตัวอะไรอีก
เออพิกเลต
เออมาอีก มาอีกเลยอีกเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ยังตอบสกูปปี้สกูปปี้อยู่เลย
เออ
อะไร
เหลือ สอง